ชแวบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดพี้เสย ต้นอิหยังเธอเนาะนี่เนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านดงหมากแงวพี่น้อง มาบ้าน มาบ้านหยังเกาะ บ้านกลางโพธิ์ศรี ก็เลยแวะมาพี้เลย สิมาหาหลานชาย หลานชายอยู่ในพู้น หั้นอ้ายบ่อยู่ จักเธอไปไส กำลังโทรตามกันอยู่ เบิ่ง มานอนตากแดดบาดนี้ โอ๊ย ไปทางใดน้อ <coughs> เจ้าของบ้านไปทางใด เทพื้นไว้ให้เป็ดขี้ใส่ แบบเรือนเราโลดนะ ท่านผู้ชม
พ่อพ่อเพิ่นปลูกเห็ดตอนนี้
หือ
เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นปลูกเห็ด
เออ เธอสิปลูกเห็ด สิปลูกเห็ด
พ่อปลูกเห็ด
อีแม่สอนผั้นบ่ได้มานำเนาะ
โดยเป็นไงชอนบ่ได้มานำ
เรามากับพ่อมีพี่น้อง พ่อมีก็มีช่องอยู่เด้อ พ่อมีก็ดาย ชื่อช่องว่าแม่มี ตั้งช่องพร้อม พร้อมกันกับ อั่น น้องออน
โดยตั้งพร้อมกันพอ
มื้อเดียว
ยังบ่ทันได้ผ่านนะพี่น้องแม่มีบ่ทันได้ผ่าน
อั่น น้องออนน่ะสิได้เงินแหละ มื้อนี้นัดเขา
โดย
มื้อนี้น่ะนัดเขามากรอกบัญชีธนาคาร แต่ว่า แต่ว่าบ่ได้บอกเขาจ้อยว่า
โดย
ว่ามาทางพี้ เมือพู้นแหละ
มาด้วยด้วยบ่บ่ได้คิดพัน
<coughs> มาแบบกะทันหัน ตากแดดนั่น อ้ายไปไสวะ คิดฮอดวันขึ้นเรือนเดะเนาะ คิดฮอดวัน
ขึ้นมาไหม
หะ
มาเลยใส่บอก
มาบ้านกลางโพธิ์ศรี
เอา
ป๊าด ต้นบักม่วงหยังอันนี้น่ะบ่
เดี๋ยวจะเลย
ปะดอกบาดโพโลแท้อือ
ลา จักแรกมันทำกับเป็นดอก
เอามาปลูกหลายหลายแหน่ ดอกเศรษฐีนั่น
มันทำกับเป็นดอก
นี่
ที่เข่าแล้ววะ
กินแต่ตอนเช้า กินก็พอปานนั้น
แต่เราต้มเป็ดอะไรให้กิน
บ่ อันนี้นะ ซื้อเอาแล้วซะบ่
อะไร
ดินน่ะ
พอแล้วดินทางทางนั้นนะออกไปหัวบอก
เออ สวนผักไผซะ
ไปฟักก่อน
เอ้า <laughs> คือปลูกใส่ดินเขาเจ้าซะ
มันเป็นเนี้ยเป็นแบบ
ในไสบักหำน้อย อ้าว นอนดิ้นอยู่พี่น้อง จ๊ะเอ๋ เบิ่ง <laughs> เอ้า
กลางไฟ
พี่น้อง จ๊ะเอ๋ โอ๊ย เอ้า หน้าตาบ่คือเอื้อยรัดแท้บัดนี้ มินนี่ โอ้ย คันมินนี่รู้ว่ามันอยากมาแล้วนี่นะ มึงรู้บ่ <laughs> บักหมามึงเอ้ย เอ้า <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> แน่ เอามึนตาเมาขึ้นมาบัดนี้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอ้า หาว ทั้งอยากนอนทั้งอยากเล่นบัดนี้ เอ้า หลับต่อ <coughs> ลมทางเข้ามา เธอก็มาอยู่ไกลหมู่พี่น้องเอ้ย จ๊ะเอ๋ เอ้ย มาหน่อยอุ้ม มาหน่อยมึง มาหน่อย มาหน่อยนี่ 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 หน้าพักตาพักคือจะคือเอื้อยหลาดบ่บัดนี้บ่ หึ หึ หลับอีกแล้วพี่น้อง หลับต่อ ไม่รอแล้วนะ มา ยะเอ ละ ละ เอ้ย เอ้ย <laughs> มาหน่อยมึงเอ้ย <laughs> เอายิ้มอีกพี่น้อง ยิ้มอีกเออ อืมบ่กวนละ นอนนอนนอนลูกนอนนอนนอน อ่านหลับตานะพี่น้องเอ้ย หลับ หลับตา อืม เนี่ยเพิ่นไปกวดมามันขึ้นมานำ สิมาว่าต้มเป็ดต้มหยังบาดนี้บ่ฮึ จักมาทางนั้นก็จักเมืออีก ใส่เซฟตี้ <coughs> เอ้า ตะกี้น่ะคือจั่งว่าบ่ได้เป็นห้องนะนี่นะ บ่ <coughs> หลงบ่วะ <coughs> ตะกี้คือจั่งว่าบ่ได้เป็นห้อง ที่นอน แวะมาหาหลานชาย พากันซิ่งรถมา มามึนตาเม้าเม้า
อืม
พ่อมีบ่อยากมาอยู่บ่แคมทางบัดนี้
อืม อยากอยู่แล้วนะ มันบ่มีหม้อง
<laughs> ตัวงอหั้นแหล้วเนาะ
เออ
มันยากนำตัวงอ
อยากนำตัวงอเลยนะ
นี่เขาเจ้าสิขายอยู่ตัวนี้ก็ เป็นล้าน
อืม
เว้าเรื่องล้านโลด
เออ เคยเฮ็ดแต่ร้านกิน
เออ ก็ล้านกีบน่ะสิสู้ได้อยู่เนาะ
เออเอง
ขายข้าว เออ ลุยโลดแหล้วคันล้านกีบ
สิได้หลายที่อยู่คันว่าร้านกินบ้านเฮา
อิหยังอันนั้นน่ะ บ่ ติ สังกะสีน่ะเอาตอกไว้เฮ็ดหยัง
กันคนอย่างคนปีนไป
โอ้ย
อืม
<coughs> คันมันอยาก
คน คนบ่อยู่ยันคนปีนขึ้น
คันมันอยากปีนมันก็ปีนเข้านี่คือเก่า
มันบ่ล้มนั่นเองมันล้ม หล่อนปีน ลืมกุญแจอยู่ในเรือน
ป๊าด
กินน้ำพี่น้อง
กินกินกิน หวานบ่นี่นะ เออ
ว่าไม่ได้จัด
ดอกบานเหี่ยง หมออ้ายจักไปทางใด
เอาอยู่แล้ว พูดแล้วนะ
เรือนเจ้าน่ะสูงโพดพ่อมี่เอ้ย
สูงบ่
อื้อ <coughs>
เอาไปทาง เดี๋ยวหน้าจังสิ ตอนนั้นมันแสนแข็ง
กินเบอร์หนึ่งติ
ฮะ
กินเบอร์หนึ่ง
กินเบอร์หนึ่ง
มันกินดูอยู่กินนม
บ่นะกินแต่กลางคืน
อืม
นกกระจาบมันลายไปได้เนาะ
อิหยังอันนี้นะ
ฮะ
นกกระจาบมันลายไปได้หรอ
โอ้ยไหลหนี
อยู่เพื่อนนะ
ลายคือกันไหลมันหนีมันบ่มาอยู่
อืมเอายังไรนะ
อืมถามมึงดูบ่มี
ฮะ
ถามมึงดูวิธีไล่นกกระจาบนั่น
เอายังไรดูน่ะนก
<laughs>
ปัดอยู่คู่มือเฮือนคอยนะ
โอ้ยอย่าสิเว้าหลายเฮือนข้อยนะ
อืม
ข้อยละเมื่อยอยู่ในซั้นก็มีแต่รังมัน
น้ำในพืชนี่ก็ได้ปัดจังได้นั่งได้ขาว
จะนอนยังไงเอาไปต้มเป็ด
ไปไสอะนะ
ไปเบิ่งเขาเห็ดอันนี้นะประตูน่ะนี่
หึ
นี่ไปไกลๆไปเขาเสื้อ
เฮ็ด เออเฮ็ดประตูอันนี้ สิต้มเป็ดต้มอิหยังจักหน่อยก็เมือแหละ ย้านเขาเจ้าท่า ต้องต้มต้องเติ้มดอก
อ่า
สิมากินทางหน้าพู้น พาอีแม่ใหญ่ล้วนมาสมบัติสมมาอยู่บ้านกลางโพธิ์ศรี
บ้านเก่าเออ
ของคองเก่าเพิ่นมาสมบัติสมมาพ่อแม่
ซึ่งมันออกมาว่า
ไปดิเนาะ
รูปบ้านเก่าเออ เรื่องว่า
ครับ
บ่เป็ดเพิ่นนั่นเรียบร้อยแล้วอยู่ในตู้
ฮะ
กินโลด
ปะ เป็ด เป็ดอยู่ในตู้ซั้น
เป็นเรียบร้อย
มันไปเล่นน้ำมามันเป็นอยากจัดการ
โอเคพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน
แต่บ่มีคนกิน
ไปมันเวียนบ่
ฮะ
มันเวียนบ่ยังมีหัวบ่
มินนี่คันรู้ว่าลุงมานี่ โอ้ย ปวดหีดๆเดะนี่
บ่มีคนกินหรอกกินผู้เดียวมันนั่นแหละเฮากินบ่ได้
มันมันอยู่
บ่มันแหละมัน
แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เสียงหยังบาดนี่ สนั่นหวั่นไหว
เดียวอะ
หมากม่วง